สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ The Inner Ease Podcast ช่องที่จะช่วยให้คุณได้พัฒนาตัวเองจากภายในสู่ภายนอก ถ้าคุณพร้อมที่จะเติบโตไปพร้อมกับเรา อย่าลืมกดติดตามกันเอาไว้ รับรองว่าคุณจะพัฒนาขึ้นทุกครั้งที่คุณได้ฟัง และสำหรับใครที่เพิ่งเข้ามา เรามีเนื้อหาดีๆ ที่ลงเอาไว้แล้ว สามารถเข้าไปย้อนดูกันได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ผมอยากจะชวนคุณมาดำดิ่งลงไปในหัวข้อที่น่าสนใจมากๆ นั่นก็คือ The Zone ถอดรหัสสภาวะ Flow State ที่คนระดับโลกใช้สร้างผลงาน มาสเตอร์พีซ คุณเคยไหมครับ ที่รู้สึกจมดิ่งไปกับอะไรบางอย่าง จนลืมเวลา ลืมสิ่งรอบข้างไปหมด นั่นแหละครับ คือ Flow State หรือสภาวะลื่นไหลที่เราจะมาคุยกันวันนี้ เราจะมาทำความเข้าใจว่ามันคืออะไร มีองค์ประกอบอะไรบ้าง และที่สำคัญที่สุดคือ เราจะพาคุณไปถอดรหัสว่า คนระดับโลกเขาใช้สภาวะนี้สร้างสรรค์ผลงานชิ้นโบแดงได้อย่างไร และคุณเองก็สามารถนำเทคนิคเหล่านี้ไปปรับใช้ในชีวิตประจำวัน เพื่อปลดล็อกศักยภาพสูงสุดของคุณได้เช่นกันครับ ลองจินตนาการภาพตามผมนะครับ คุณคงเคยเห็นนักดนตรีที่กำลังโซโล่กีตาร์บนเวที เขาดูเหมือนหลอมรวมเป็นหนึ่งเดียวกับเครื่องดนตรี เสียงดนตรีที่ออกมาไหลลื่นไม่มีสะดุด สายตาจดจ่ออยู่กับปลายนิ้วที่เคลื่อนไหวอย่างรวดเร็ว คุณสัมผัสได้ถึงพลังงานบางอย่างที่แผ่ออกมาจากตัวเขา หรือภาพของนักกีฬาที่กำลังเลี้ยงลูกแหวกแนวรับ เข้าไปทำแต้มได้อย่างสมบูรณ์แบบ ทั้งที่รอบตัวมีเสียงเชียร์ดังกระหึ่ม แต่ดูเหมือนเขาไม่ได้ยินอะไรเลย นอกจากเสียงหัวใจตัวเองกับเสียงลูกบาสที่กระทบพื้น นั่นแหละครับ คือสภาวะลื่นไหลที่เรากำลังพูดถึง หรือบางทีอาจจะเป็นตัวคุณเอง วันหนึ่งที่คุณกำลังง่วนอยู่กับงานที่คุณหลงใหล คุณจดจ่ออยู่กับมันมากเสียจนเงยหน้าขึ้นมาอีกที เวลาก็ผ่านไปแล้วหลายชั่วโมง โดยที่คุณไม่รู้สึกเหนื่อยเลยแม้แต่น้อย กลับรู้สึกกระปรี้กระเปร่า มีพลังงานเต็มเปี่ยม เหมือนได้ชาร์จแบต นั่นแหละครับ คือ Flow State ที่เกิดกับคุณโดยที่คุณอาจไม่รู้ตัว สภาวะ Flow State ถูกพูดถึงครั้งแรกโดยนักจิตวิทยา มิฮาลี ชิกเซนมิฮาลี เขาอธิบายมันว่าเป็นสภาวะทางจิตวิทยาที่บุคคลหนึ่งจมดิ่งอยู่กับกิจกรรมใดกิจกรรมหนึ่งอย่างเต็มที่ จนเกิดความรู้สึกสนุกสนาน มีชีวิตชีวา และมีสมาธิขั้นสูงสุด พูดง่ายๆ คือ มันคือการที่คุณอินกับสิ่งที่คุณทำมากๆ จนลืมตัวตน ลืมเวลา และลืมสิ่งรบกวนภายนอกไปหมด สิ่งที่น่าประหลาดใจเกี่ยวกับ Flow State ก็คือ ยิ่งคุณทุ่มเทความสนใจทั้งหมดไปกับสิ่งใดสิ่งหนึ่งมากเท่าไหร่ คุณกลับรู้สึกเหนื่อยน้อยลงเท่านั้น และยิ่งรู้สึกมีพลังมากขึ้น ฟังดูขัดแย้งใช่ไหมครับ คุณไม่ได้กำลังพยายามทำอะไร แต่คุณกำลังเป็นส่วนหนึ่งของสิ่งนั้นไปแล้ว คุณไม่ได้กำลังต่อสู้กับงาน แต่คุณกำลังเต้นรำไปกับมัน ลองเปรียบเทียบดูนะครับ การทำงานในสภาวะปกติอาจจะเหมือนกับการขับรถเกียร์ธรรมดาบนถนนที่ไม่คุ้นเคย คุณต้องคอยคิดตลอดเวลา การทำงานในสภาวะ Flow State มันเหมือนกับการขับรถอัตโนมัติ บนถนนที่คุณคุ้นเคยดี คุณแทบไม่ต้องคิดอะไรเลย รถมันวิ่งไปเองอย่างราบรื่น คุณแค่รู้สึกเพลินไปกับการเดินทางเท่านั้น ผลลัพธ์ที่ได้จึงแตกต่างกันมหาศาล ทั้งในแง่ของปริมาณและคุณภาพ แล้วอะไรคือองค์ประกอบสำคัญที่ทำให้เราเข้าสู่สภาวะ Flow State ได้ล่ะครับ มิฮาลี ชิกเซนมิฮาลี ได้ระบุเอาไว้ แปด ประการหลักๆ ดังนี้ครับ หนึ่ง. ความท้าทายที่เหมาะสม งานต้องท้าทายพอดี ไม่ยากหรือง่ายเกินไป อยู่ในจุดสมดุลระหว่างทักษะที่คุณมีกับความท้าทายของงาน สอง. เป้าหมายที่ชัดเจน คุณต้องรู้ว่าคุณกำลังทำอะไร และทำไปเพื่ออะไร สาม. การตอบสนองทันที คุณต้องรู้ว่าสิ่งที่คุณกำลังทำอยู่นั้น ได้ผลลัพธ์เป็นอย่างไร ได้ดีแค่ไหน สี่. การจดจ่อทั้งหมด คุณต้องสามารถจดจ่ออยู่กับสิ่งที่ทำได้ โดยไม่มีสิ่งรบกวน ห้า. ความรู้สึกเป็นผู้ควบคุม คุณต้องรู้สึกว่าคุณเป็นผู้ควบคุมสถานการณ์ ควบคุมการกระทำของตัวเอง หก. การหลงลืมตัวเอง คุณจะลืมเรื่องราวส่วนตัวไปชั่วคราว มีแต่สิ่งที่คุณกำลังทำอยู่เท่านั้น เจ็ด. การบิดเบือนของเวลา เวลาจะรู้สึกเหมือนถูกยืดออกหรือหดสั้นลงไปอย่างน่าประหลาด แปด. เป็นรางวัลในตัวเอง การทำกิจกรรมนั้นๆ คือความสุขและความพึงพอใจที่ได้โดยตรง ตอนนี้คุณพอจะเห็นภาพแล้วใช่ไหมครับ ว่า Flow State คืออะไร แล้วเราจะเข้าถึงสภาวะนี้ได้ยังไงล่ะครับ นี่คือเทคนิคที่นำไปปรับใช้ได้ทันทีครับ คิดดูนะครับ ก่อนที่คุณจะรู้จัก Flow State คุณอาจจะรู้สึกว่าการทำงานบางอย่างมันติดขัด ต้องฝืนตัวเองบ่อยๆ แต่หลังจากที่คุณเข้าใจและได้ลองใช้เทคนิคเหล่านี้ คุณจะพบว่าการเข้าสู่สภาวะจดจ่อสูงสุดนั้น ง่ายขึ้นมาก เหมือนมีปุ่มวิเศษที่ช่วยเปิดประตูสู่ประสิทธิภาพสูงสุดในตัวคุณ หนึ่ง. กำจัดสิ่งรบกวน ปิดการแจ้งเตือนบนมือถือ ปิดแท็บที่ไม่จำเป็น หามุมที่เงียบสงบ การสร้างสภาพแวดล้อมที่ปราศจากสิ่งรบกวนคือจุดเริ่มต้น สอง. กำหนดเป้าหมายที่ชัดเจน ก่อนเริ่มงานถามตัวเองว่า วันนี้ฉันจะทำอะไรให้เสร็จ การแบ่งงานใหญ่ให้เป็นส่วนย่อยๆ ที่มีเป้าหมายชัดเจน จะช่วยให้คุณเห็นความคืบหน้า สาม. ค้นหาความท้าทายที่เหมาะสม ประเมินทักษะของคุณกับความยากของงาน ถ้างานยากเกินไปให้แบ่งย่อยลงมา ถ้างานง่ายไปลองเพิ่มความซับซ้อนเล็กน้อย สี่. ฝึกสติและสมาธิ การฝึกสมาธิสั้นๆ วันละ ห้าถึงสิบ นาที ก่อนเริ่มทำงาน จะช่วยให้จิตใจของคุณสงบและจดจ่อได้ดีขึ้น ห้า สังเกตและจดบันทึก ลองสังเกตตัวเองว่าช่วงเวลาไหนที่คุณรู้สึกจมดิ่งกับงานมากที่สุด เกิดขึ้นตอนนั้น การจดบันทึกจะช่วยให้คุณพบสูตรสำเร็จส่วนตัวในการเข้าสู่ Flow State Flow State ไม่ใช่คำศัพท์ทางจิตวิทยาที่ดูไกลตัว แต่มันคือกุญแจสำคัญที่จะปลดล็อกประสิทธิภาพสูงสุดในตัวคุณ เป็นเครื่องมือที่ช่วยให้คุณทำงานได้อย่างมีความสุข มีความคิดสร้างสรรค์ และสร้างผลงานที่ยอดเยี่ยมได้อย่างเหลือเชื่อ ผมอยากให้คุณลองนำเทคนิคเหล่านี้ไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันดูนะครับ ไม่จำเป็นต้องรอให้มีงานใหญ่ ๆ คุณสามารถลองใช้มันกับการทำกิจกรรมเล็ก ๆ น้อย ๆ ในชีวิตประจำวันได้เช่น การทำอาหาร การออกกำลังกาย หรือแม้แต่การจัดบ้าน คุณจะพบว่าเมื่อคุณจดจ่อกับสิ่งที่คุณทำอย่างเต็มที่ ความสุขและผลลัพธ์ที่ได้นั้นมันยิ่งใหญ่เกินคาดจำไว้นะครับ ชีวิตไม่ได้อยู่ที่การทำงานหนักสุดเสมอไป แต่อยู่ที่การทำงานอย่างมีความสุข มีประสิทธิภาพที่สุด และเมื่อคุณค้นพบ Flow State ของตัวเองได้แล้ว คุณจะพบว่าชีวิตของคุณจะไหลลื่น และเต็มไปด้วยความสุขมากยิ่งขึ้นอย่างแน่นอนครับ แล้วคุณล่ะครับ เคยมีประสบการณ์ Flow State แบบไหนบ้าง ลองมาแบ่งปันกันในคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ ผมอยากฟังเรื่องราวของคุณ และถ้าคุณชอบเนื้อหาแบบนี้ อยากให้ Inner Ease Podcast อยู่เป็นเพื่อนคุณในการพัฒนาตัวเองในทุกๆวัน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องของเราไว้ด้วยนะครับ เพื่อที่คุณจะไม่พลาดทุกเรื่องราวดีๆ ที่จะช่วยให้คุณใช้ชีวิตได้อย่างมีความสุข และมีประสิทธิภาพมากขึ้น แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ